โฟก โฟกดูดิมีเป็ดอยู่กี่ตัว ตรงข้างน้ำอ่ะ เห็นเป็ดไหมเห็นเป็ดไหม ไหน สวยมากไหม ไหน แล้วอะไรติดหัวแม่เนี่ย โอ้โห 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 น้องโฟกนั่งตรงนี้สิลูก เนี่ยนั่งตรงเนี้ยแล้วมองกล้องแม่หน่อย แม่ขอถ่ายรูปทีหนึ่งลูก อ่ะมองหน้าแม่นะ อ่ะมองหน้าแม่ มองหน้าแม่เลย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แล้วมองมาทางนี้ มองทางนี้จ้า มองมาที่แม่ก่อนลูก โฟกมองหนึ่งสองสามก่อน เอา อ้าวไป